สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องน้องออมไฮแลนด์กันนะคะ ขอโทษนะคะที่เมื่อวานหยุดเพราะว่าไม่สบายเราต้องอยู่กับพ่อแม่ เราก็อายพ่อแม่ด้วยไงว่าเฮ้ยต้องแบบนี้เราอายด้วยไงแล้วเราก็ไม่กล้าไง แล้วก็ต้องขอโทษอีกครั้งเนาะที่เราไม่ได้ลงคลิปถ้างั้นคลิปนี้ไปเริ่มกันเลย
หลงรักเธอตั้งแต่วันแรกที่เจอเพราะมันทำให้ใจละลาย เห็นหน้าเธอก็แบบว่าทนไม่ไหวอยากจะเดินเข้าไปแล้วบอกว่ารักแค่เธอ
เพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลายแค่ได้ยืนตรงนี้ก็ทำให้ผมนั้นเขินแทบตาย
พระรามก็แค่ตัวเองต้องอักเสบเพราะเรื่องความรัก แล้วยายต้องมาประจานเมื่อรู้คนรักนั้นต้องจากไป ไม่เคยสมหวังในสักคราสีดาของฉันอยู่ที่ใด คงต้องลุยลงกาเท่านั้นใช่ไหมจะได้พบกัน